วิทย์ครับศิริวิทย์ ริ้วบำรุงครับก็เป็นนักจัดสวนแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Little Tree ครับ เกือบยี่สิบปีแล้วที่ที่เริ่มเริ่มเป็นนักจัดสวนแล้วก็จริงๆมันเริ่มมาจากการเป็นนักสะสมต้นไม้ก่อนแต่พอเป็นอาชีพจริงๆก็คงต้องนับจากการเป็นนักจัดสวน การปลูกต้นไม้ไม่ได้เป็นเรื่องยากหรือไม่ได้เป็นภาระที่จะต้องต้องดูแลเพียงแต่เราเลือกต้นไม้ให้ถูกกับไลฟ์สไตล์เราว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนต้นไม้บางต้นเนี่ยไม่ต้องอาศัยการดูแลเยอะก็อยู่ได้หลักๆแล้วต้นไม้มันก็จะมีไม้ที่อยู่ในร่มหรือไม้ไม้ที่ต้องการแสงน้อยไม้รำไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้แดด วิธีการดูต้นไม้ง่ายๆคือไม้ดอกต้องการแดดแน่นอนอยู่แล้วแต่ส่วนไม้ใบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วต้องการแสงรำไรหรือแดดจัดได้เราต้องมาดูลักษณะของต้นไม้แต่ละต้นที่จะหยิบจับมาใช้ในพื้นที่ในร่มหรือเอามาเดคอเรตหน้าบ้านตามลักษณะของความเหมาะสมของพื้นที่ การทำอะไรหรือการจะเลี้ยงอะไรจะปลูกอะไรถ้าเราเลือกในสิ่งที่เรารักถ้าเรารักมันเราก็จะปลูกมันแล้วเราก็จะดูแลมันแล้วเราก็จะขยายพื้นที่ออกไปมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้คำนึงก็คือเลือกต้นไม้ที่เราชอบก่อน อย่างเช่นส้มจี๊ดเนี่ยเป็นแน่นอนเป็นไม้ไม้ผลซึ่งต้องการแดดจัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกส้มจี๊ดเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือผลที่มีสีสวยสีเหลืองทองธรรมชาติของต้นไม้ก็คือมันต้องออกดอกก่อนถึงเป็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้แสงทองมันก็จะไม่เป็นดอกพื้นที่เหมาะสมของเขาก็คือพื้นที่ที่ได้รับแสงครึ่งวันหรือเต็มวันอันนั้นคือพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาต้นไม้พวกนี้ใส่กระถางระวางหน้าบ้านหรือหน้ารั้วหรือหรือมุมใดมุมหนึ่งของบ้านที่ได้รับแสงเช้าหรือแสงบ่ายหรือแสงเต็มวันก็จะดีที่สุด ต้นแก้วอ่ะเป็นไม้ไทยโบราณเป็นไม้ที่เราจะเห็นตามบ้านปู่ย่าตายายอยู่แล้วมันเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนแล้วก็เชฟของมันสวยเอามาเป็นไม้ประธานในการแต่งบ้านได้ ข้อดีของแก้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถออกดอกสีขาวทั้งต้นมีกลิ่นหอมที่ฟุ้งกระจายแบบที่มีเสน่ห์เรื่องของดอกเรื่องของกลิ่น เลี้ยงง่ายไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีเรื่องเพลี้ยเรื่องเรื่องแมลงกินใบอะไรเงี้ยครับเป็นไม้ที่ดูแลเลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลง่าย สำหรับบอนสีแล้วจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายเรื่องสีของใบแล้วก็เสน่ห์มันก็คือลวดลายนี่แหละลวดลายและสีสันของมันแต่ว่าบอนสีต้องทำความเข้าใจนิดนึงมันมีการยุบตัวมันมีช่วงช่วงการพักตัวแล้วมันก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลี้ยงก็อาจจะต่างจากต้นอื่นๆบอนสีก็ไม่ได้ต้องการแสงเยอะเหมือนกันก็ก็เป็นไม้ที่แสงครึ่งวันได้หรือหรือสามารถปลูกในอาคารได้แต่ว่าต้องมีแสงส่องถึง แคคตัสเนี่ยเป็นไม้ที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักแล้วก็อาจจะเคยปลูกหรืออาจจะเป็นไม้ที่อยากปลูกอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแคคตัสเป็นไม้ที่ทนแล้งแล้วแล้วไม่ต้องดูแลเยอะอะไรเงี้ยครับ คือแคคตัสมันมันมันมีปัญหาเรื่องเรื่องวัสดุปลูกคือถ้าเราเลือกวัสดุปลูกไม่ดีระบายน้ำไม่ดีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนปลูกต้นไม้ การเอาไม้ที่ชอบแดดเยอะๆเอามาไว้ในร่ม สำคัญที่สุดคือการให้น้ำเราต้อง control น้ำให้ดีจากการลดน้ำบ่อยๆเราต้องลดปริมาณน้ำลงเว้นระยะให้มันห่างขึ้นจะช่วยทำให้ตัวแคคตัสอยู่ได้ กวักมรกตเนี่ยคนมักจะเอาไปปลูกเป็นไม้กระถาง กวักมรกตเนี่ยมาไว้ในบ้านในอาคารเพราะเป็นไม้ที่ทนร่มแต่ถามว่าเอาไปจัดสวนลงแปลงได้ไหมได้ธรรมชาติมันจะเป็นกอขึ้นมาแน่นๆแล้วมันก็จะมีความ เหมือนกราฟนะ มีสูงสูงต่ำๆอะไรเงี้ยมันจะมีใบใหม่ๆที่มันโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆกวักมรกตเป็นไม้ที่ดูแลง่ายง่ายง่ายมากถ้าเทียบกับไม้ใบอื่นๆยางอินเดียเป็นไม้ที่ทนต่อการเอามาไว้ในร่มแต่สภาพจริงของเขาก็คือไม้แดด คือด้วยความที่มันเป็นไม้ใบใหญ่อย่างน้อยๆมันมันคือสิ่งที่มันฟอกอากาศคือมันกรองฝุ่นเสน่ห์ของมันก็คือยางอินเดียมันก็จะมีทั้งยางดำยาง ด่างด่างก็จะมีด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือมันก็มีความความแตกต่างของแต่ละตัวแต่ละต้นหลักๆก็คือจะเลือกกันที่ใบมันสวยที่ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใบมันมีตำหนิหรืออะไรมันก็จะไม่มันก็จะด้อยลงไป ก็วาสนาจริงๆในไม้เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายรดน้ำไม่ต้องเยอะก็รู้สึกว่าด้วยชื่อมันก็มีมงคลอยู่แล้วแล้วก็ เขาเชื่อกันว่าถ้าบ้านไหนปลูกวาสนาแล้วออกดอกก็จะเป็นมีโชคลาภอะไรเงี้ย สามารถเอาแบบเตี้ยๆมาใส่กระถางเล็กๆวางบนโต๊ะได้หรือถ้าแบบสูงๆก็วางพื้นแล้วก็ให้มันสูงได้สองเมตรสามเมตรเลยแล้วถ้าถ้าเราปล่อยลงดินใหญ่เลยมันก็จะสูงแบบสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรเลย มอนสเตอร่าเนี่ยเป็นไม้ที่ยอดฮิตปัจจุบันเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นราชินีของไม้ใบ มันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็มันจะสามารถสวยด้วยตัวมันเองได้เลยไม่ต้องโดยต้องมีองค์ประกอบอื่นจริงๆมอนสเตอร่ามันมีหลายราคาแต่หลักร้อยหลักสิบหลักร้อย ไปจนหลักล้านขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ ขนาดและรูปทรงเนาะสามารถปลูกกระถางได้หรือสามารถปลูกเพื่อให้ไต่ขึ้นกำแพงหรือไต่ขึ้นต้นไม้ได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนึงเพราะว่า มอนสเตอร่ามันใช้เวลาในการแตกใบใช้เวลานาน สำหรับพลูฉลุก็คือใบมันจะมีรูแต่ละรูมันก็จะไม่เท่ากันตามธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยพลูฉลุเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากแล้วก็สามารถมาเลี้ยงในบ้านได้เอามาปักแจกันปักน้ำได้เลี้ยงในโหลแก้วได้สามารถเลี้ยงไต่กำแพงได้แต่ถ้าตราบใดที่เขาไต่ขึ้นต้นไม้หรือมีหลักขึ้นมีกำแพงขึ้น ใบเขาจะค่อยๆกลายพันธุ์มันจะค่อยๆมันก็จะค่อยๆแปลงร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เติบโตไปเรื่อยๆ ฟิโลเดนดรอนเนี่ยมันเป็นตระกูลไม้ใบที่หลากหลายมันมีหลายสายพันธุ์ character ของมันด้วยขนาดของใบที่ต่างกันบางอันก็จะใบยาวเป็นแบบสองเมตรบางอันก็จะใบเป็นริ้วเป็นเส้นๆก็มันก็จะมีตัวเด็ดๆที่แพงๆอย่างแพทริเซีย หรือฟิโลก้านส้มที่มีราคาสูงอย่างก้านส้มมันก็เสน่ห์อยู่ที่ก้านเพราะเราเรียกกันตามจุดเด่นของมันอยู่แล้วความสวยงามก็จะอยู่ที่ก้านอะไรเงี้ย ว่านงาช้างก็คือแซนซิเวเรียก็คือ ไม้ฟอกอากาศเนาะรูปทรงเหมือนงาช้างแหละก็คือเป็นกลมๆเหมือนนิ้วเงี้ยแต่ปลายมันก็จะปลายมันก็จะแหลมว่านงาช้างเนี่ยมันสามารถอยู่ในบ้านได้การดูแลเนี่ยไม่ต้องใส่ใจอะไรมันมากรดน้ำก็รดน้อยแสงน้อยก็สามารถอยู่ได้เพียงแต่เราเราควบคุมปริมาณน้ำให้ได้ ออมสามกษัตริย์ก็คือเอ่อทองเงิน แล้วก็ออมชมพู ก็เอามาปลูกรวมกันได้รับความนิยมสำหรับไม้มงคลอยู่แล้วลักษณะใบอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงมีความกลมกับแหลมต่างกันอะไรเงี้ยลวดลายก็ต่างกันนิดหน่อยใช่แต่ว่าประเภทเดียวกันจับมารวมกันโดยปกติเราจะเห็นเอามาจัดสวนหย่อมเอามาจัดเป็นไม้กระถางในออฟฟิศอะไรเงี้ย ก็จะเห็นเป็นไม้กระถาง คือต้นไม้มันให้ความสุขเราแต่ว่าสิ่งที่ เราจะได้กลับมาคือคือมันต้องเริ่มจากที่เราดูแลเขาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเห็นต้นไม้แตกใบใหม่ๆที่ออกมาสวยหรือเติบโตไปในรูปทรงที่เราอยากต้องการหรือออกดอกออกผลเนี้ยมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะให้สิ่งดีๆกลับคืนมาให้เราได้เห็นได้ความสุขกลับมา จริงๆข้อดีของต้นไม้กับการกับชีวิตของเราเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความสดชื่นสีเขียวมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย แต่ประโยชน์ของต้นไม้มันมีมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเป็นอาหารได้ด้วยเป็นยารักษาโรคได้ด้วยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ที่มหัศจรรย์ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เลี้ยงอะไรที่มีมีชีวิตเหมือนได้เลี้ยงบางคนเลี้ยงต้นไม้เหมือนเลี้ยงลูกบางคนเลี้ยงต้นไม้เหมือนเหมือนสิ่งมีชีวิตเหมือนสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมีความรู้สึกว่าการได้เห็นได้มองได้สัมผัสแล้วก็การได้ได้อยู่ใกล้ชิดมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เติมพลังให้เราได้ทุกวันในเวลาที่เราเราสัมผัสหรือเราอยู่กับมันมันเป็นสิ่งที่ ที่ให้ความสุขเราได้ตลอดเวลาต้นไม้มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตมีความสุขในแต่ละวัน